อ๋อ คนนั้นลูกสาวของคุณเหรอครับ เขาถามด้วยความอยากรู้เต็มแก่ พร้อมกับชี้ขึ้นไปทางข้างบนที่เป็นชั้นสอง เวอร์จิเนีย สวัสดีเสียสิ คุณนายแดนเบอรี่สั่ง เมื่อเห็นเด็กสาวอายุ15ปีที่น่ารัก แต่ออกจะเรียบๆ ยืนอยู่ที่อีกด้านหนึ่งของห้อง หนังสือและกระดาษที่เธอจดโน้ตไว้โปรยปรายอยู่บนพื้น นี่ จินนี่ คุณนายแดนเบอรี่พูดขณะที่หันมาทางน็อกซ์ สวัสดีค่ะ เธอตอบและยิ้มอายๆ สวัสดีครับ น็อกซ์พูด แล้วกวาดตามองจินนี่อยู่ครู่หนึ่ง ก่อนที่จะกลับไปมองที่ชั้นสอง ที่ซึ่งเป็นเป้าสายตาของเขา ซึ่งก็คือเรียวขาที่กำลังยืนอยู่ที่นั่น เขาได้ยินเสียงหัวเราะคิกคักดังมาจากทางนั้น จากนั้นเขาก็หันกลับมาทางจินนี่อย่างขัดเขิน นั่งลง นั่งลงเถอะ คุณแดนเบอรี่พูด พร้อมกับชี้ไปที่เก้าอี้หนังหน้าสบาย พ่อของเธอเคยเล่าเรื่องคดีที่เราเคยทำด้วยกันให้เธอฟังหรือเปล่า อะไรนะครับ น็อกพูดอย่างใจลอย เด็กสาวในชุดเทนนิสกำลังเดินลงบันไดมาพร้อมกับหนุ่มสูงใหญ่ร่างบึกบึน เขาไม่ได้เล่าให้เธอฟังเลยหรือว่าเกิดอะไรขึ้น คุณแดนเบอรี่หัวเราะ เปล่าครับ น็อกซ์ตอบ แต่ละสายตาไปจากเด็กสาวคนนั้นไม่ได้ พวกเขาเดินเข้ามาในห้อง ระหว่างที่คุณแดนเบอรี่เริ่มนึกย้อนไปถึงเรื่องราวในอดีต มันเป็นช่วงที่เรากำลังแย่ เขานึกถึงความหลัง ตอนนั้นฉันคิดว่าฉันคงต้องเสียคดีที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตไปซะแล้ว แต่พ่อของเธอมาบอกฉันว่าเขาสามารถแก้ไขข้อตกลงนั้นได้ แต่มีข้อแม้ว่าฉันน่ะต้องให้ทั้งหมดที่ลูกความจ่ายมาให้กับเขา <laughs> เพื่อนเนาะเพื่อน เขาเอามือตบเข่าแล้วถาม เธอรู้ไหมว่าฉันทำยังไง หืม น็อกซ์พูด ฉันก็ยอมให้เขาไปน่ะสิ เขาตะโกนลั่น ตอนนั้นฉันหมดหวัง เลยยอมให้พ่อของเธอคว้าเอาค่าทนายไปทั้งหมด น็อกซ์แกล้งหัวเราะเพื่อให้เข้ากับเสียงหัวเราะสุดเดชของคุณแดนเบอรี่ ในขณะที่สายตาของเขายังคงจ้องตรงไปยังหนุ่มสาวที่ยืนอยู่หน้าประตู พ่อ ผมเอาคันบูอิกไปได้ไหม ชายหนุ่มถาม รถแกเป็นอะไรไปอีกล่ะ โจถามบ้าง เซธ ไม่มีมารยาทบ้างเลยนะ น็อกซ์ นี่ลูกชายฉัน เซธกับแฟนเขา คริส โนแอล นี่น็อกซ์ โอเวอร์สตรีทนะ เราเคยเจอกันแล้วครับ น็อกซ์พูด แต่ตาจ้องอยู่ที่คริส แป๊บเดียวนะครับ ใช่ค่ะ คริสยิ้ม หวัดดี เซธพูดอย่างไม่แยแสแม้แต่น้อย คุณนายแดนเบอรี่ลุกขึ้นยืน ขอตัวไปดูอาหารเย็นนะคะ เธอพูด โธ่พ่อ ทำไมต้องทำเป็นเรื่องใหญ่ทุกทีเลย เซธถาม ก็พ่อซื้อรถสปอร์ตให้แกแล้วนี่ แล้วทำไมจู่ๆ แกถึงอยากใช้รถของพ่อล่ะ แม่ของคริสเขารู้สึกว่ามันปลอดภัยกว่าถ้าเราใช้รถคันใหญ่ๆหน่อย จริงไหมคริส เซธมองเธอด้วยรอยยิ้มที่แฝงด้วยความเจ้าเล่ห์ แล้วคริสก็หน้าแดง ไม่เป็นไรหรอกเซธ เธอพูด ไม่เป็นไรได้ไง เถอะน่า พ่อ แล้วโจแดนเบอรี่ก็เดินออกไปจากห้อง โดยมีเซธตามไปอ้อนวอน โธ่ ยังไงคืนนี้พ่อก็ไม่ได้ใช้คันบูอิกอยู่แล้ว แล้วทำไมผมถึงจะยืมใช้ไม่ได้ล่ะ ในระหว่างที่การโต้เถียงภายในห้องโถงยังคงดำเนินต่อไปนั้น น็อกซ์ จินนี่ และคริสได้แต่ยืนอยู่ในห้องสมุดด้วยความขัดเขิน แล้ว คุณเรียนที่ไหนเหรอครับ น็อกซ์ถาม ริดจ์เวย์ไฮสคูลค่ะ คริสตอบ จิน เธอว่าที่เฮนรี่ฮอลล์เป็นยังไงบ้าง ก็ดี จินนี่ตอบงั้นๆ โรงเรียนของพี่สาวเธอไม่ใช่เหรอ คริสพูดแต่ตามองไปที่น็อกซ์ ก็ทำนองนั้น จินนี่ เธอไม่ลองไปแสดงละครที่เฮนรี่ฮอลล์บ้างเหรอ คริสถาม เขาจะแสดงเรื่องคืนฝันกลางฤดูร้อนน่ะ เธออธิบายให้น็อกซ์ฟัง ยังไม่แน่ จินนี่ยักไหล่ แล้วคุณรู้จักกับเซธได้ยังไง น็อกถามคริส เด็กสาวทั้งสองคนมองหน้าเขาพร้อมกัน ผมหมายความว่า เขาอ้ำอึ้ง เซธเป็นนักฟุตบอลของโรงเรียนค่ะ ส่วนฉันก็เป็นเชียร์ลีดเดอร์ คริสอธิบาย เขาเคยเรียนที่เวลตันด้วยแต่ว่าสอบตก เธอหันไปทางจินนี่ เธอต้องลองดูนะจิน เธอต้องเล่นได้ดีแน่ๆเลย จินนี่ก้มหน้าท่าทางอายๆเมื่อเซธมาที่ประตู คริส เขายิ้ม ได้มาแล้ว ไปกันเถอะ ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ น็อกซ์ คริสยิ้มให้อีกครั้งเมื่อเธอเดินจูงมือออกไปกับเซธ ไปแล้วนะจิน ยินดีที่ได้รู้จักครับคริส น็อกซ์ไม่รู้ว่ากำลังพูดหรือสำลัก คุณน่าจะนั่งลงแล้วรอจนกว่าจะถึงเวลาอาหารเย็นนะ จินนี่แนะนำ แล้วทั้งคู่ก็นั่งเงียบ เซธอยากได้คันบูอิคไปใช้เพื่อที่จะได้จอด เธอหน้าแดงขณะที่เปิดเผยความลับ เพราะคิดไม่ออกว่ามีอะไรที่น่าคุยกว่านี้ น็อกซ์มองออกไปทางนอกหน้าต่าง ขณะที่คริสกับเซธเข้าไปในรถบูอิค แล้วจูบกันนานและหนักหน่วง ใจเขานั้นกำลังเต้นโครมครามด้วยความอิจฉา2 ชั่วโมงต่อมา น็อกซ์เดินโผเพเข้ามาในห้องนั่งเล่นของหอพัก ที่ซึ่งนีล คาเมรอน มีค ชาลี และพิตมาติวแมทกัน ไปๆมาๆ พิตกับมีคกลับหันไปช่วยกันประกอบวิทยุ โดยที่คนอื่นๆยังคงติวกันต่อไป น็อกซ์เข้ามาแล้วล้มตัวลงบนเก้าอี้ยาว อาหารเป็นยังไงบ้าง ชาลีถาม ยังกับไปโดนระเบิดมาแน่ น็อกซ์พูด เขาให้แกกินเนื้อประหลาดเหมือนของเวลตันหรือไง ชาลีทัก แย่ที่สุด น็อกซ์ครวญ แย่ชะมัด เราเพิ่งพบกับผู้หญิงที่สวยที่สุดที่เราเคยเห็นมาในชีวิต นีลลุกพรวดขึ้นมาจากกลุ่มติวและวิ่งมาที่เก้าอี้ยาว นายบ้าไปแล้วเหรอ อย่างนั้นมันแย่ได้ยังไง ก็เธอหมั้นอย่างไม่เป็นทางการแล้วกับเซธ แดนเบอรี่ นักกีฬายอดดังคนนั้นแหละ แย่จริงๆซะด้วย พิตพูด ไม่ใช่แค่แย่ แต่ต้องเรียกว่าเรื่องเศร้าเลยแหละ น็อกซ์ตะโกน ทำไมเธอถึงต้องไปรักกับไอ้เบื้อกนั่นด้วย ผู้หญิงสวยๆ มักจะชอบพวกโง่ๆ พิตพูดลอยๆ รู้อย่างนี้แล้ว นายลืมเธอซะเถอะ เอาหนังสือตรีโกณออกมา แล้วก็มาทำโจทย์ข้อ12กันดีกว่า เราลืมเธอไม่ได้ พิต แต่ที่แน่ๆก็คือ ตอนนี้เราคิดค่ามุมไม่ออกหรอกนะ นายต้องคิดออกอยู่แล้ว เพราะการเปลี่ยนมุมมองอย่างกระทันหัน มันก็เกี่ยวข้องกับตรีโกณอยู่หน่อยๆเหมือนกัน พูดเสร็จ มิกก็หัวเราะลั่น โถ่เอ้ย ไม่เห็นจะตลกเลย คาเมรอนส่ายหัว มิกยิ้มเจื่อนๆ นึกว่าเข้าท่าซะอีก น็อกซ์หยุดเดินไปเดินมา แล้วหันมาทางเพื่อนๆ พวกนายคิดว่าเราควรลืมเธอจริงๆหรอ แล้วนายมีทางเลือกอื่นหรือเปล่าล่ะ พีคพูด น็อกคุกเข่าลงต่อหน้าพีค ทำเป็นขอพีคแต่งงาน คุณคนเดียวเท่านั้น พิตซี่ เขาอ้อนวอนแล้วตามด้วยการถอนใจดังๆอย่างจงใจ อย่างนายเนี่ยมีคนเดียวในโลกจริงๆ พิตผลักเขาออกไป แล้วน็อกก็ล้มตัวลงบนเก้าอี้ ส่วนคนอื่นๆติวแมทกันต่อ คืนนี้พอแค่นี้นะพวก มีคปิดท้ายการติว พรุ่งนี้จะเตรียมมาให้มากกว่านี้อีก แต่ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า เอ๊ะ ทอดไปไหนล่ะ คาเมรอนถาม ขณะที่พวกเขากำลังเก็บหนังสือ มันบอกว่าจะอ่านประวัติศาสตร์ นินบอก ไม่เอาน่า น็อกซ์ คาเมรอนพูด มันยังพอมีทางน่ะ แกอาจคิดวิธีชนะใจเธอออกก็ได้ จำไม่ได้เหรอ Seize the day คว้าวันเวลาเอาไว้ น็อกซ์ยิ้ม เขาลุกขึ้นจากเก้าอี้ยาวแล้วตามคนอื่นๆ กลับเข้าห้องไป เช้าวันต่อมาในชั้นเรียนวิชาภาษาอังกฤษ จอห์น คีติ้งนั่งอยู่ที่เก้าอี้หลังโต๊ะอาจารย์ ท่าทางเขาดูจริงจังและเงียบสงบ นักเรียน เขาพูดขึ้นทันทีที่เสียงกริ่งดังขึ้น เปิดตำราของพริตเชิร์ดไปที่หน้า 21 ของบทนำ คุณเพอร์รี่ เขาชี้ไปที่นีล กรุณาอ่านดังๆ ตั้งแต่ย่อหน้าแรกของบทนำที่มีหัวเรื่องว่า การทำความเข้าใจในกวีนิพนธ์ นักเรียนทุกคนเปิดหาจนพบหน้านั้นในตำรา พวกเขานั่งตัวตรงและอ่านในใจไปตามนีล การทำความเข้าใจในกวีนิพนธ์ โดยดร.เจ. อีแวน พริตเชิร์ด ดุษฎีบัณฑิต ในการทำความเข้าใจกวีนิพนธ์อย่างถ่องแท้นั้น ประการแรก เราต้องมีความเชี่ยวชาญในเรื่องการสัมผัส ทำนองจังหวะ และความหมายเชิงในของกวีนิพนธ์ จากนั้นจึงตั้งคำถามขึ้น 2 ข้อ 1. จุดมุ่งหมายของบทกวีได้วางไว้อย่างมีศิลป์เพียงใด และ 2. จุดมุ่งหมายนั้นมีความสำคัญเพียงใด คำถามที่ 1 เป็นการประเมินความสมบูรณ์ของบทกวี คำถามที่ 2 เป็นการประเมินความสำคัญ เมื่อตอบคำถามเหล่านี้ได้แล้ว การประเมินความยิ่งใหญ่ของบทกวีก็จะกลายเป็นเรื่องง่าย โดยการพลอตคะแนนของความสมบูรณ์บนเส้นกราฟในแนวนอน และพลอตคะแนนความสำคัญในแนวตั้ง แล้วคำนวณพื้นที่ทั้งหมดที่ได้ ซึ่งวัดออกมาเป็นความยิ่งใหญ่ โคลงของไบรอนอาจจะได้คะแนนสูงในแนวตั้ง แต่ได้คะแนนปานกลางในแนวนอน ในขณะที่โคลงของเชกสเปียร์จะได้คะแนนสูงทั้งในแนวนอนและแนวตั้ง ซึ่งทำให้ได้พื้นที่รวมกว้างใหญ่ อันแสดงให้เห็นถึงความยิ่งใหญ่อย่างแท้จริงของบทกวี คีติ้งลุกจากที่นั่งระหว่างที่นีลอ่าน เดินไปที่กระดานดำ แล้ววาดกราฟแสดงเส้นและระบายพื้นที่เพื่อแสดงให้เห็นว่าบทกวีของเชกสเปียร์ชนะบทกวีของไบรอนได้อย่างไร นีลอ่านต่อ ขณะที่คุณอ่านบทกวีที่บันทึกไว้ในหนังสือเล่มนี้ ให้คุณหมั่นฝึกวิธีประเมินนี้ไว้ เมื่อความสามารถในการประเมินคุณค่ากวีนิพนธ์ด้วยวิธีนี้พัฒนาขึ้น คุณก็จะสนุกและเข้าใจบทกวีไปด้วยพร้อมๆกัน นีนหยุดอ่าน คีติ้งรออยู่ครู่หนึ่งเพื่อให้นักเรียนซึมซับบทเรียนจนได้ที่ จากนั้นคีติ้งก็ใช้มือคว้าคอหอยของตัวเอง แล้วร้องออกมาอย่างน่ากลัว อา อา เขาตะโกน ขยะ สวะ ฉีกมันออกมาจากหนังสือซะ เอาเลย ฉีกมัน ทิ้งมันทั้งหน้าเลย ครูต้องการให้มันมาอยู่ในที่ที่ของมัน ก็ถังขยะไงล่ะ เขาคว้าถังขยะแล้วเดินอย่างองอาจมายังกลางห้อง แล้วหยุดให้นักเรียนหย่อนหน้ากระดาษที่ถูกฉีกออกจากหนังสือทีละคนทีละคน นักเรียนทั้งชั้นพากันหัวเราะอย่างครึกครื้น ฉีกให้หมดนะ คีติ้งเตือน ครูไม่ต้องการให้เหลืออะไรไว้เลย ดร.เจ. อีแวน พริตชาร์ด คุณนี่ช่างน่าอับอายเสียจริง เสียงหัวเราะดังไปเข้าหูของอาจารย์แม็กอัลลิสเตอร์ อาจารย์ภาษาลาตินชาวสกอต เขาออกมาจากห้องของเขา มองผ่านช่องกระจกบนบานประตู และเห็นพวกนักเรียนกำลังฉีกหนังสือ เมื่อรู้สึกไม่ชอบมาพากล เขาจึงเปิดประตูรีบเข้าไปในห้องของคีติ้ง นี่มันอะไร แม็กอัลลิสเตอร์พูดไม่ทันจบก็หันไปเห็นคีติ้งกำลังยืนถือถังขยะอยู่ ขอโทษครับ คุณคีติ้ง ผมนึกว่าคุณไม่ได้อยู่ในห้องนี้ ท่าทางเขางงๆและเขินๆ เขาเดินออกไปจากห้องแล้วปิดประตูเบาๆ คีติ้งเดินอย่างผึ่งผายไปที่หน้าชั้นเรียน วางถังขยะลงบนพื้นแล้วกระโดดลงไปในนั้น นักเรียนหัวเราะกันดังขึ้นอีก ดวงตาของคีติ้งเหมือนมีไฟที่กำลังลุกโพลง เขากระทืบเศษกระดาษสองสามครั้ง ดึงขาออกมาแล้วเตะถังขยะออกไป นี่คือการรบ นักเรียน เขาตะโกนขึ้น สงคราม ก็เพราะว่าพวกเธอคือจิตวิญญาณที่กำลังอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่ออันวิกฤต เธอจะยอมพ่ายแพ้แก่อำนาจของฮอยพอลลอยของสถาบัน แล้วดอกผลก็จะเหี่ยวเฉาตายไปก่อนเวลาอันควร หรือว่าเธอจะเป็นผู้ชนะเฉกเช่นปัจเจกชน อย่ากลัวเลย ในชั่วโมงของครูนี้ นอกจากพวกเธอจะได้เรียนรู้ในสิ่งที่ทางโรงเรียนต้องการให้รู้แล้ว พวกเธอยังจะได้เรียนรู้อย่างอื่นอีก ยกตัวอย่างเช่น เธอจะได้เรียนรู้ที่จะลิ้มรสของภาษาและถ้อยคำ